เขาได้เปลี่ยนพระพรของพระเยซูคริสต์เป็นคำแช่งสาปเสียแล้ว คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 20 มิถุนายน ไม่เจ็บป่วย อ่อนแอ หรือตายก่อนเวลาอันควร 1 โครินธ์ บทที่ 11 ข้อที่ 29 ถึง 30 เพราะว่าคนที่กินและดื่มโดยไม่ได้ตระหนักถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็กินและดื่มเป็นเหตุให้ตนเองถูกลงโทษ เพราะเหตุนี้พวกท่านหลายคนจึงอ่อนแอและเจ็บป่วย และบ้างก็ล่วงลับไป
คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคริสเตียนบางคนถึงเจ็บป่วย อ่อนแอและตายตั้งแต่อายุยังไม่มาก พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงบอกเหตุผลให้เรารู้ และให้ทางออกกับเราแล้ว ในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 29 ถึง 30 พระองค์ทรงบอกเราอย่างชัดเจนว่ามีเหตุผลเพียงข้อเดียว ที่คริสเตียนบางคนอ่อนแอ เจ็บป่วย และตายก่อนเวลาอันควร นั่นคือเขาไม่ได้ระลึกถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่รับความอ่อนแอ ความเจ็บป่วย และการตายก่อนเวลาอันควรให้กับเขาแล้ว ผู้เชื่อจำนวนมากไม่เคยตระหนักว่า ขนมปังซึ่งเล็งถึงพระกายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่เต็มไปด้วยรอยบาดแผล รอยเฆี่ยนตีนั้น ก็เพื่อสุขภาพที่ดีและการรักษาโรคของพวกเขา และเมื่อพวกเขารับประทานโดยไม่ได้คิดถึงความจริงนี้ เขาก็ไม่ได้ระลึกถึงการไถ่จากโรคภัยและการรักษาที่มาถึงชีวิตของพวกเขา ในทางตรงกันข้ามก็เป็นความจริงเช่นกันว่า ถ้าพวกเขาระลึกถึงพระกายของพระเยซูคริสต์อย่างถูกต้อง พวกเขาก็จะแข็งแรงและมีสุขภาพดีและอายุยืน น่าเสียดายที่มีการสอนเรื่องนี้อย่างไม่ถูกต้อง ตรงตามพระประสงค์ของพระเจ้า และกลับสอนว่าถ้าคุณมีความบาปในชีวิตของคุณ คุณก็ไม่สมควรและไม่สามารถรับมหาสนิทได้ ไม่อย่างนั้น ถ้าคุณรับประทานคุณจะอ่อนแรง เจ็บป่วยและถึงตายได้ เขาได้เปลี่ยนพระพรของพระเยซูคริสต์เป็นคำแช่งสาปเสียแล้ว เพราะการสอนอย่างนี้เองคริสเตียนจำนวนมากจึงกลัวการรับมหาสนิท และพวกเขาจึงถูกขโมยฤทธิ์อำนาจที่ทำให้ได้รับการรักษา การมีสุขภาพที่ดีผ่านการระลึกถึงพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนในพิธีมหาสนิทนี้ไป แท้จริงแล้วไม่มีใครเลยเป็นผู้ที่สมควร คนที่ดีที่สุดในพวกเราก็ยังผิดพลาดและล้มเหลว แต่เพราะพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อคนที่ไม่สมควร พวกเราที่รับพระองค์เข้ามาเป็นความชอบธรรมของเรานั้น พระองค์ทรงทำให้พวกเรามีคุณสมบัติพร้อม ที่จะรับผลประโยชน์ทุกอย่างที่พระองค์ทรงตาย เพื่อมอบให้แก่พวกเรา ดังนั้นไม่สำคัญเลยว่าคุณสมควรหรือไม่สมควรที่จะรับมหาสนิท แต่การรับอย่างไรเป็นสิ่งสำคัญ จงเข้ามาด้วยใจกล้า และรับมหาสนิทจากโต๊ะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระเยซูทรงทำให้คุณมีคุณสมบัติแล้ว ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระองค์ อย่าทำเหมือนเป็นพิธีทางศาสนา แต่ให้ใช้ความเชื่อของคุณสำหรับสุขภาพที่ดีและการหายโรค ในขณะที่คุณคิดถึงพระกายของพระเยซูคริสต์ที่แตกหักเพื่อให้คุณมีสุขภาพที่ดีและสมบูรณ์ในวันนี้ และคุณจะไม่อ่อนแรง เจ็บป่วย หรือตายก่อนเวลาอันควรเลย
การระลึกถึงพระกายของพระเยซูที่เต็มไปด้วยรอยบาดแผล ด้วยความเชื่อว่าพระองค์รับความอ่อนแอ ความเจ็บป่วย และการตายก่อนเวลาอันควรให้กับเราแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า เมื่อลูกรับมหาสนิท ขอให้ลูกระลึกถึงพระกายของพระองค์ ที่ทรงยอมแตกหักเพื่อลูกจะมีสุขภาพดี ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการระลึกถึงพระคุณ และรับพระคุณนี้ของพระองค์เสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน